ครับ สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอรถเข้าใหม่ครับ 2 คัน อันนี้ให้ดูสภาพทั้ง 2 คันนะครับ คันนี้ปี 2017 นะครับ คันนี้ปี 2016 นะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันทั้ง 2 คันเลยครับ เอามาให้ยนต์โฉม ทั้ง 2 ปีนะครับ ว่ามีความสวยงามแตกต่างกันออกไป คันนี้จะเป็นตัวปี 2017 โฉมปี 2017 จะได้เป็นไฟหน้า LED แล้วก็ลวดลายที่ สวยงาม ก็จะมีแปลก ตาออกไปตรงล้อ ก็คือเจ้าของเก่าเขาทำสีล้อมาสวยๆ เป็นล้อสีทองแก้ว แล้วก็มีพวกท่อ ไดโว นะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบ ปลอกแฮนด์โดมิโน มือเบรกมือคลัตช์แต่ง ชิวแต่ง อุดกระจกแต่ง ไล่น็อตสีไทเทเนียม สีรุ้งสวยๆ แล้วก็มีไฟท้าย มีไฟเลี้ยวในตัว ประมาณนี้คร่าวๆ คันนี้ นะครับ ต้องบอกก่อนว่า วิ่งน้อยนะครับ อันนี้เป็นการลอยถัง คันนี้วิ่งน้อยครับ วิ่งมา 8,800 กว่าโลครับ คันนี้สภาพสวยที่ปิดฝาน้ำมันเบรก แล้วก็จะมีที่ปิดฝาน้ำมันเบรกด้านหลังครับตัวนี้ แล้วก็มี อุดที่ฝาถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ เป็นของแต่ง สภาพสวยๆครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นปี 2016 โครงแดงครับ ตัวยอดนิยม คันนี้ก็จะมีของแต่งก็ชิวหน้าครับ ท่อแต่ง อันนี้ผมไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เป็นท่อแต่ง เป็นสลิปออนเป็นรู้สึกจะเป็นฟูลครับ ตัวนี้จะเป็นฟูลท่อฟูลเลยนะครับ แล้วก็จะมีเบาะแต่งกันรอยข้างถัง กันรอยหน้าถัง แล้วก็จะมี เล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับ ก็จะมีตัวยึด เฟลลิ่งนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ ครับผม แล้วก็ เลขไมล์คันนี้ 26,000 กว่าโลครับ สภาพยังสวยครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่อง เอาตัวนี้ก่อนนะครับคันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ เป็นหลอดปกติ นะครับตำหนิก็มีตามการใช้งานนะครับไม่อาจจะมีร่องรอยบ้าง แต่ก็ไม่การันตีไม่มี ล้มหนักชนหนัก นะครับ สภาพสวยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอน ให้ดู นะครับ อ๋อแล้วก็จะมีไฟท้ายแต่งมีไฟเลี้ยวในตัว เสียงเครื่องเงียบๆครับ เสียงเร้าใจมาก เครื่องรอบนิ่งๆครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องคันนี้กันครับ เดี๋ยวผมมาแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับ มีกันรอยตรงฝาถังน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขี่ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับเอาคันนี้ก่อนนะครับคันสี ปี 2017 ล้อทองนะครับ มีไฟสองป้ายด้วยนะครับตัวนี้ ให้นายแบบลองทดลองขี่ให้เพื่อนๆได้ชม ว่าเสียงการขับขี่จะเป็นยังไง นะครับ การันตีสภาพรถสวยนะครับทางร้านมีรับประกันให้ด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจก็เข้ามาชมมาดูกันได้ ร้านอยู่จังหวัดเชียงรายครับตัวเมืองจังหวัดเชียงราย ให้ดูการขับขี่นะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายมากครับ เดี๋ยวรอสักครู่
ตรงกลางก็ได้
เดี๋ยวก็เดินไป เดี๋ยวมา ดูอีกคันนะครับ กำลัง ท่อไดโวลั่นๆครับ ให้ดูลองขี่อีกหนึ่งคันครับ ครับเดินไปเดินมาออกกำลังกายครับ ครับเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ครับ ครับ สุดยอดมากทั้งสองคัน โอเคครับ โอเคครับพอประมาณครับ ทั้งสองคันครับผมสภาพพร้อมใช้งานทั้งสองคันนะครับ คันนี้ปี 2017 นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 185,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ปี 2016 โครงแดงครับผมเปิดราคาไว้ที่ 159,000 บาทนะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร 094-226-4675 นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ